สาวตัด
ไปพี่น้องครับมาตัดกล้วยหอมทองครับพี่น้องครับอยู่บ้านไม่ไงปิ้นได้เนี่ย
โอ้ย
พี่แล้ว บ้านทับพงทองครับตำบลโนนทอง นะครับอำเภอนายูงจังหวัด
อุดร
อุดรธานีเอออันนี้กล้วยพ่อเอาแล้วตัดเอ้ยโอ้โทษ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  นับให้ได้หลายๆหวีเพราะว่า มันมีหลายเฮี้ยน สิบสองเฮี้ยนครับ อืมผู้สาวหลายคนดิสิบสองเฮี้ยน <laughs> เปิ้น อันนี้หอมทองปะเนี่ย
บัวหอมยัง
หอมเขียว
หอมทอง
พี่
บ่แม่นหอมทองเอาเอาขวนมันยาวโพดบ่ให้จังได
ที่การห่อครับ ห่อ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  นี่
จางย่อยใส่รถที่เจ้าได้ปาดออกอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ถึง
นี่มางานผาป้าครับ เอาเสร็จสายไปร้อยเดี๋ยวเอาไปฝากอยู่บ้านครับพี่น้องครับ